สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน 789 Channel อีกแล้วครับวันนี้ลุงอ้วน ได้นำสาระ เกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์ดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกแล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะมาพูดถึง นะ วิธีการต่อสายลำโพง นะวิธีการต่อลำโพง นะ การต่อลำโพงเนี่ยมันต่อได้กี่วิธี นะ เดี๋ยวลุงอ้วนจะมาเฉลยให้วันนี้ นะ เขาบอกว่าการต่ออนุกรมมีต่อแบบขนานมีต่อแบบผสม นะเขาต่อกันยังไง นะเดี๋ยววันนี้ลุงอ้วนจะพามา ต่อดูมา บอกวิธีการต่อว่ามันต่อกันลักษณะไหนเดี๋ยวลุงอ้วนเขียนรูปทำเป็น แผนผังให้ดูนะว่าเขาต่อกันยังไง โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะ วิธีการต่อสายลำโพงนะเดี๋ยวลุงอ้วนจะเขียนให้ดูนะ วิธี การต่อ สายลำโพง มี สามอย่างด้วยกัน สามอย่างสามวิธีด้วยกัน นะ ลุงอ้วนจะ อธิบายให้ฟังนะวิธีที่หนึ่ง นะหนึ่ง การต่อ สาย ลำโพง นะ แบบ อนุกรม นะ เดี๋ยวดูไปก่อนเดี๋ยวลุงอ้วนจะเขียนรูปให้ดู จะได้รู้ว่ามันมีกี่อย่างด้วยกัน วิธีที่สองนะ การต่อ สายลำโพง แบบขนาน นะ ได้สองวิธีละวิธีที่สาม นะ มีการต่อสายลำโพง แบบ ผสม นะจะมี3วิธีด้วยกัน นะ วิธีแรกก็คือ การต่อสายลำโพงแบบอนุกรม นะ วิธีที่2คือการต่อสายลำโพงแบบขนาน นะส่วนวิธีที่3เนี่ย แบบผสม แบบผสมก็คือเอาแบบ นะเดี๋ยวลุงอ้วนจะเขียนรูปให้ดู นะว่าวิธีการต่อแต่ละอย่างเนี่ย มันต่อกันยังไง นะ แบบแรกเลย แบบอนุกรม นะ วิธีการต่อสายแบบอนุกรมก็คือ เดี๋ยวเลื่อนเขียนรูปให้ดู นะอันนี้เป็น รูปของลำโพงนะ นี่ ลำโพงก็จะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะจะมี2ขั้ว นะนี่ วิธีการต่อนะก็ นี่ อันนี้ขั้วบวก มาต่อกับขั้วบวกของลำโพง นะ ส่วนขั้วลบนี่ เอามาต่อกับขั้วบวกของลำโพง นี่ ทำเป็นไหม แล้วขั้วลบที่วิทยุหรือ power amp เนี่ย นี่ ก็จะเป็นขั้วลบฝั่งนี้ ต่อง่ายๆ นะ นี่ วิธีต่อก็คือ เอาสาย ขั้วบวกจาก power amp เนี่ยมาเข้าที่ลำโพงขั้วบวก นะ จากขั้วลบ ตัวที่1ก็มาต่อกับขั้วบวกตัวที่2นะ ขั้วลบตัวที่2ก็ เอามาเข้าที่ power amp นะ อันนี้ ลุงอ้วนให้เป็น Z1 impedance Z2 นี่ เป็นลำโพง นะวิธีการต่อแบบอนุกรม ง่ายๆ วิธีที่2ลุงอ้วนเขียนนี่ก่อนวิธีที่1นี่วิธีที่2โทษที การต่อ แบบขนาน วิธีการต่อแบบขนานก็ น้องๆหลายคนคง เคยเห็นวิธีนี้เพราะนี่จะเป็นวิธีที่นิยมกันมากที่สุด นะ เดี๋ยวลุงอ้วน อธิบายตรงนี้นิดนึงการต่อแบบอนุกรมเนี่ย นะ จะทำให้ อิมพีแดนซ์ของลำโพงเนี่ย เพิ่มขึ้น นะ อันนี้ต้อง มันเป็นการ เอา ความต้านทานหรือค่าอิมพีแดนซ์ของลำโพงเนี่ยมาบวกกัน นะ ส่วนวิธีที่2นี่คือต่อแบบขนาน จะทำให้ค่าโอห์มของลำโพงเนี่ยค่าอิมพีแดนซ์เนี่ยต่ำลง นะ ทำให้ดู นี่ลำโพงตัวที่1ลำโพงตัวที่2นะ เขาก็จะมีขั้วบวกขั้วลบ ตัวที่1นะ ตัวที่2เลยละ เนี่ย มองเห็นชัดไหม เนี่ย อ้วนวาดรูปเล็กไปเปล่า อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวก อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบ อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกของลำโพงอันนี้ขั้วลบ อันนี้ขั้วบวกของลำโพง ขั้วลบ พูดง่ายๆก็คือน้องๆเอาขั้วบวกเนี่ยมาจ้ำเข้ากันกับ ขั้วบวกของอีกตัวหนึ่งส่วนขั้วลบ ก็มาพ่วงกับอีกตัวขั้วลบของอีกตัวหนึ่ง นะ ก็คือบวกเข้าบวกลบเข้าลบนั่นเอง นะ เนี่ยจำง่ายๆนี่คือวิธีการต่อแบบ ขนาน นะ เขาต่อกันอย่างนี้ วิธีการต่อลำโพงแบบขนาน ก็คือเอาขั้ว บวกของตัวที่1มา ต่อกับขั้วบวกของตัวที่2นะ แล้วก็เอาขั้วลบของตัวที่1มาต่อกับขั้วลบของตัวที่2ก็คือการต่อแบบขนาน นะ ส่วนวิธีการต่อแบบอนุกรมก็คือต่อพ่วงกันนั่นเองคือ ขั้วบวก นะ ขั้วลบ ตรงนี้แล้วมาเข้ากับขั้วบวก ของตัวที่2แล้วก็สัญญาณก็จะมา ครบวงจร นะไปดู การต่อแบบที่3 ข้อ 3 การต่อแบบผสม ข้อ 3 การ ต่อ แบบ ผสมนะการต่อลำโพงแบบผสม ต่อยังไง เดี๋ยวลุงอ้วนจะเขียนให้ดู นะ ลุงอ้วนจะวาด เขียนรูปให้ดูว่าเขาต่อกันยังไงต่อลำโพงแบบผสม นะนี่ เขียนให้น้องดูชัดๆนะ นี่คือการต่อแบบผสม นี่ อันนี้ขั้วบวก อันนี้ขั้วลบ นะ อันนี้จะเป็นขั้วบวกอันนี้จะเป็นขั้วลบ นี่ การต่อผสมก็คือ การต่อ แบบอนุกรม นะ แล้วมาขนานกัน นะ การต่ออนุกรมกับการต่อ แบบขนาน อยู่ในวงจรเดียวกัน นะ คือการต่อแบบผสม นะให้น้องๆจำไว้ นะวิธีการต่อก็คือ เดี๋ยวลุงอ้วนเขียนให้ดูอันนี้ Z1 Z2 ค่า impedance นะ 3 นะ4 โอห์มเป็นลำโพงรถยนต์ ก็จะมี ตัวที่ 1 Z1 รวมตัวที่ 2 Z2 นะ Z3 บวก Z4 แล้วก็เอามาขนานกันอีกทีหนึ่ง นะ เดี๋ยวสูตรและวิธีการคำนวณเนี่ยลุงอ้วนจะทำให้ดู นะว่าเขาคิดกันยังไงคำนวณกันยังไง คำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้เท่ากับกี่โอห์ม นะ ไม่ว่าจะเป็นลำโพง 4 โอห์มลำโพง 8 โอห์มลำโพง 16 โอห์ม นะก็จะต่อลักษณะเดียวกัน นะมีวิธีการต่อลักษณะเดียวกัน นะ เพื่อให้ค่าความต้านทานหรือค่าอิมพีแดนซ์ของลำโพงเนี่ยออกมาตามที่เราต้องการ นะเราจะต่อแบบอนุกรมต่อแบบผสม หรือต่อแบบขนานก็ได้ เพื่อให้ได้ ค่าอิมพีแดนซ์ของลำโพงเนี่ย มันออกมาอย่างที่เราต้องการเพื่อไปป้อนให้กับ power amp เนี่ย ให้มันตรงตามที่ power amp เขากำหนดมาโอเค